สวัสดีค่ะแม่ป๊อบน้องอลินนะคะ วันนี้พามาดูม้าที่พวกเราเลี้ยงนะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศกัน เราก็มา มี3ตัวนะคะ ตัวนี้ชื่อธัญญาตัวนี้ลูกของธัญญากับเปิ้ลนะคะ นู่นตัวนี้ชื่อเข้มแข็งเพราะว่า ตอนเขาเด็กๆเขาโดนแม่เหยียบแล้วเขาก็แบบมันมีแผลรอยแผลค่ะ ตอนนั้นเขาตัวเล็กมาก
เชือก
เชือกพันค่ะ ตรงเวลาคลอดเนี่ย เห็นรอยแผลไหมคะ นั่นแหละก็เลยให้ชื่อว่าเข้มแข็งเพราะเขาเข้มแข็งค่ะ อันนั้นชื่อเปิ้ล เปิ้ลธัญญาค่ะ แต่ก่อนมันดังเปิ้ลธัญญาเนาะก็เลยให้ชื่อเปิ้ลธัญญาค่ะ ทุกคน เราก็เลี้ยงทั้งช้างเลี้ยงทั้งหมานะคะ เราเลี้ยงได้ทุกอย่างค่ะ พวกเรา ช่วงอากาศฝนตกอย่างนี้นะคะ มันก็จะดีด <laughs> เขาก็จะพากันวิ่งนะคะ อันนี้กันม้าไทยไม่ได้ค่ะ ไหนคิดว่า เปิ้ลกับธัญญานะคะ ก็เป็นม้าไทย ม้าไทยมันเลยแบบดูเตี้ยๆแต่ธัญญากับเปิ้ลเนี่ยค่ะ ซื้อมาก็เขาซื้อมาให้พวกเราเลี้ยง มันก็ฝึกมาแล้วค่ะ พวกเราเคยขี่ด้วยนะคะ แต่ตอนเนี้ยตอนตั้งแต่เขามีลูกตั้งแต่นั้นเขาก็เริ่มโหดเลยค่ะทุกคน เขาไม่ค่อยใจดีเหมือนแต่ก่อน ดูหน้า ตัวนี้ โตแล้วค่ะ ประมาณ นี่ปีห้าแม่ เข้ม2 ปีนะคะ เข้มแข็ง โต2 ปีแล้วค่ะแล้วจะมาเปลี่ยนรักใหม่ เอามาลงน้ำนะคะ นี่คือชีวิตประจำวันของพวกเรา คือตอน6 โมง 7 โมง 8 โมงประมาณนั้น พวกเราจะออกไปหาแม่ป๊อบน้องอลิน แล้วพอ ตอนเช้าๆก็จะมาดู น้อง บางทีก็ไม่ได้มาค่ะ เพราะว่า ยุ่งงาน แล้วเราก็จะมาตอนเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเย็นๆก็จะมาเปลี่ยนรักใหม่แล้วก็เอาลงน้ำนะคะ แต่ดีอย่างหนึ่งค่ะ กินหญ้าไม่เตะ กินได้ทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะพาไปดู เปิ้ลกัน เดี๋ยวน้ำ ทำไมเหงาเหงา ทรงเหงาเหงาจังเลยเรา เปิ้ลไม่ให้จับนะคะ แต่ธัญญาจับได้ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน หนีค่ะทุกคน ไม่ได้ เขาไม่ให้จับ ดูสองแม่ลูก แต่เข้มค่ะ เข้มแข็งเนาะ เขาไม่เคยให้คนจับมาตั้งแต่เด็กๆ เขาก็เลยแบบตื่นคนค่ะ พอเราตอนนี้ก็จับไม่ได้นะคะ ไม่ให้จับ ตอนเด็กๆอ่ะ ไปอยู่ที่ทุ่งนะคะ เพราะว่าพ่อดูเนาะตอนนั้น ธัญญาคลอดก็อยู่ที่ทุ่งเลยนะคะ เราก็ไม่ได้ไปค่อยไปดูแลเท่าไหร่ เพราะเราอยู่บ้านคอยดูแลช้างที่บ้านนะคะ ทีนี้เขาก็เลยแบบไม่ค่อยได้จับ พ่อก็ไม่มีเวลาได้ดูแลขนาดนั้นนะคะ ก็เลยแบบตื่นคนค่ะทุกคน เลยไม่ให้จับเลยตั้งแต่นั้นมา แล้วบวกกับแม่เขาห่วงด้วยค่ะ เลยไม่ให้จับ ดูบรรยากาศตอนนี้นะคะ โอ้ สวยมากเลย พระอาทิตย์ตก ธัญญา ธัญญา <laughs> ดูนางเดิน ดูนางยืน เราก็มาอย่างนี้เป็นประจำนะคะ เป็นชีวิตประจำวันของพวกเรา เมื่อวานมาฝนตกค่ะทุกคน แล้วทีนี้เขาก็พากันดีด เตรียมตัวจะวิ่งเนาะ แล้วไอ้ตัวนี้มันก็กระโดดขึ้นหลังแม่ค่ะทุกคน เราก็ต้องจับให้ดีนะคะ ไม่งั้นวิ่งค่ะทั้ง3ตัว ทุกคนเห็นไข่เชอรี่ไหม สระตรงนี้สวยมาก แต่มันเงียบเหงาไปหน่อย บรรยากาศน่ากลัวค่ะ เราก็จะมาค่ำๆหน่อย เพราะว่า ปกติเราก็จะไปดูน้องป๊อปก่อนนะคะ แต่น้องป๊อปกลัวม้ามากเลยค่ะทุกคน ได้กลิ่นม้าไม่ได้ ได้กลิ่นคือวิ่งนะคะ เราก็เลยต้องเอามา ออกมาอยู่ห่างน้องป๊อปหน่อย แม่ป๊อปกลัวมากค่ะ เราพามาดูนะคะว่าเราทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือเราไปหาน้องป๊อป แล้วก็มาดูม้าค่ะ แม่ก็ทำธุรกิจเป็นแบบถักหางถักแหวนนะคะ แหวนหางช้างนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาดูแลเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง pink ด้วยนะคะ